สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่อง การป้องกันตัวเองเมื่อเกิดแผ่นดินไหวขณะอยู่ในอาคารกันนะคะ ถ้าเกิดเหตุจริง สิ่งแรกที่ควรทำคือ หาที่หลบใต้โต๊ะที่แข็งแรง เพื่อป้องกันของตกใส่ศีรษะ หรือหามุมกำแพงที่มั่นคง แล้วก้มศีรษะ ใช้แขนป้องกันศีรษะและคอค่ะ สิ่งที่ไม่ควรทำเด็ดขาดเลยก็คือ วิ่งหนีออกจากอาคารทันที เพราะอาจโดนเศษอิฐ เศษปูน หรือกระจกตกใส่ได้ ให้รอจนกว่าสถานการณ์จะหยุดนิ่ง แล้วจึงค่อยออกไปอย่างเป็นระเบียบค่ะ ถ้าอยู่ในห้องนอนก็ให้มุดลงข้างเตียงหรือโต๊ะ ใช้หมอนหรือแขน ป้องกันศีรษะ และระวังของที่อาจร่วงหล่นรอบๆด้วย ถ้าอยู่บนตึกสูงจำไว้เลยว่าห้ามใช้ลิฟต์ค่ะ ต้องใช้บันไดหนีไฟเพื่อออกจากอาคารอย่างปลอดภัย และที่สำคัญต้องตั้งสติให้ได้ ออกไปที่โล่งให้เร็วที่สุด แต่ต้องไม่เบียดเสียด หรือทำให้เกิดความชุลมุน สุดท้าย หากอยู่ในโรงหนัง หรือสถานที่ที่มีผู้คนหนาแน่น ให้นั่งหมอบลง ใช้ที่นั่งบังศีรษะไว้ก่อน พอเหตุสงบแล้วค่อยเคลื่อนย้ายออกอย่างเป็นระเบียบค่ะ จำง่ายๆเลยนะคะ ก้ม หมอบ ป้องกัน ตั้งสติ แล้วค่อยออกไปในที่ปลอดภัย